เวียร์ ศุกลวัฒน์เปิดสวนทุเรียนคณารศจากสุราษฎร์ผลผลิตมาแล้วคอนเฟิร์มคุณภาพโดยคุณย่าแหม่ม เวียร์ ศุกลวัฒน์คณารศพระเอกชื่อดังที่หลายคนหลงรักไม่ได้หยุดแค่ชีวิตในจอ เพราะช่วงหลังเขาผลักดันตัวเองไปสู่บทบาทเจ้าของสวนทุเรียนเจ้าของอาณาจักรคณารศจังหวัดสุราษฎร์ธานีบนเนื้อที่ประมาณ แปด ไร่ ก่อนหน้านี้เวียร์ได้เปิดเผยว่าภายในสวนที่ลงทุนไปนั้นมีต้นทุเรียนอายุ หก แปด ปีเงาะพันธุ์โรงเรียนลองกองมะม่วงเบารวมถึงไม้มีค่าอื่นๆอีกหลายชนิดได้ผลผลิตสร้างรายได้มหาศาลมาหลายรุ่นแล้ว ล่าสุดแม่แหม่มพลอยไพพลิน หรือย่าแหม่มของหลานสาวได้โชว์ทุเรียนพลูสวยเนื้อแน่นเหลืองอร่ามเม็ดเล็กกลีบ โดยคุณแม่ได้รีวิวไว้ว่าสดจากไร่คณารศทุเรียนสุราษฎร์ธานีอร่อยหวานมันเม็ดเล็กเจ้าของหน้าตาดี ด้านชีวิตครอบครัวของเวียร์ ศุกลวัฒน์อบอุ่น และน่ารักมากสามคนพ่อแม่ลูกไม่ว่า จะทำกิจกรรมหรือออกทริปต่างจังหวัดต่างประเทศจะเห็นภาพแท็กทีมกันไปด้วยตลอดตลอดปัจจุบันเวียร์ ศุกลวัฒน์ไม่ได้รับเล่นละครยาวๆแต่รับเล่นเป็นซีรีส์ถ่ายทำไม่นานเพื่อที่จะได้เวลาอยู่กับครอบครัว และทำธุรกิจดูแลอาณาจักรการเกษตรต้องบอกว่าทำรายได้งดงามขึ้นแท่นเศรษฐีแล้วเลย